สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thailand Can Do นะครับ เรื่องราวดีๆ ที่คนไทยก็ทำได้เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับคำว่านวัตกรรมหรือ innovation กันแล้วนะครับ วันนี้เรียกว่าเทป Thailand Can Do ของเราเนี่ยจะมาพูดในเรื่องของนวัตกรรมกันเป็นหลักเลยนะครับ วันนี้แน่นอนว่าผมมีคุณมิหมีมาเป็นพิธีกรร่วมเช่นเคย แล้วก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นผู้ที่โชกโชนกับเรื่องของนวัตกรรม โดยเคยทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกกันมา ก็เรียกว่าโชกโชนกันทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีคุณรัฐภูมิวุฒิจำนงมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับคุณรัฐภูมิครับ
สวัสดีครับคุณชิว
สวัสดีครับคุณมิหมีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรัฐภูมิก็ขอเริ่มก่อนเลยจากที่ว่า Gravity เนี่ยจริงๆแล้วทำอะไรมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับครับก็ ที่ผมก่อตั้งบริษัท Gravity มาได้เนี่ยเพราะว่า ผมรู้สึกว่าไอ้ประสบการณ์ที่ผมได้ไปใช้ชีวิตในองค์กรนวัตกรรม
ครับ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยฮะ ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็เป็น วิศวกรออกแบบฉะนั้นเนี่ยจุดที่เราคิดว่าเป็น
อืม
asset ของเราเนี่ยมันก็คือทักษะทางวิศวกรรม
ครับ
แต่พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยเราได้เป็นหัวหน้าทีมได้นำทีมได้ทำโปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ท้าทายขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับผม
กลายเป็นว่า asset ของเราเนี่ยมันคือทักษะในการสร้างแล้วก็บริหารทีมแล้วก็องค์กรนวัตกรรมตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มองย้อนกลับมาที่บ้านเราซิว่าบ้านเราเนี่ย จริงๆแล้วทักษะในตรงนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริหารองค์กรเนี่ย
ครับ
ก็เลย เปลี่ยนบทบาทตัวเองจากการที่ ทำในส่วนของวิศวกรรมเป็นหลักเนี่ยก็เลยเอา asset ในด้านที่เป็นการบริหารองค์กรตรงนี้มาใช้แล้วก็มาถ่ายทอดให้เกิดประโยชน์กับผู้บริหารองค์กรในบ้านเราครับ
ครับผมเรียกว่าก็เป็นการบริหารในแง่ที่เน้นเรื่องของนวัตกรรมเป็นหลักเลยครับจากประสบการณ์ที่เราทำมาเรียกว่าโชกโชนทีเดียว
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> ทีนี้ตัว Gravity เนี่ยบริการที่จะให้เนี่ยโอเคเน้นเรื่องนวัตกรรมแล้ว แต่ว่าใครจะเป็นกลุ่มเป้าหมาย หรือว่าเราจะให้บริการในรูปแบบยังไง
ฮะ
พอแนะนำคร่าวๆได้ไหมฮะ
ได้ครับก็คือว่าGravity เองเนี่ยจะให้บริการแล้วก็ร่วมวางแผนด้วยใน3ระดับด้วยกันฮะ
ครับ
ตั้งแต่ระดับองค์กร
อืม
ก็คือว่าระดับโครงสร้างองค์กรแล้วก็ กระบวนการนะครับโดยเฉพาะกระบวนการในเชิงนวัตกรรมนะครับ
ครับ
ระดับทีมก็คือว่าการจัดบทบาทในทีมการวางแผนโปรเจกต์เกี่ยวกับนวัตกรรม
อืม
นะครับแล้วก็ในระดับบุคลากรเองเนี่ยก็คือว่าทักษะ การพัฒนาทักษะแล้วก็ศักยภาพของบุคลากรรวมทั้งการจูงใจให้บุคลากรใน
ครับ
ทางด้านนวัตกรรมเนี่ยซึ่งก็มีความสามารถอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงให้เขากระตุ้นให้เขาสามารถอยากมีส่วนร่วมกับองค์กรแล้วก็อยากจะพัฒนาศักยภาพของเขาเนี่ยให้ไปไกลที่สุด
อืม อืม ครับ
ในสาขาของเขาครับ
ครับ คือถ้าพูดง่ายๆ สมมุติว่าผมจะเปิดบริษัทเองเนี่ย ผมมีไอเดียที่คิดว่าเยี่ยมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แต่ผมอาจจะไม่มีประสบการณ์ในแง่การบริหาร
ใช่
จัดการทีมงานสร้างบรรยากาศให้คน ตื่นเต้นหรือว่ากระตือรือร้นในการที่จะผลักดันนวัตกรรมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่คุณรัฐภูมิจะมาช่วยแนะนำผมได้
ใช่ครับนี่คือจุดแข็งของ
ครับ
Gravity เลยนะครับ
ครับผม
ค่ะแล้วจากประสบการณ์ที่เราไปทำงานในที่สหรัฐอเมริกามาปุ๊บเนี่ยน่าจะมีอีกหลายๆบริษัทที่อยู่ในใจแล้วเรารู้สึกว่ามีความโดดเด่นทางด้านนวัตกรรมอะนะคะคิดว่ามีพอยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะแล้วก็อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริษัทพวกนี้มีความก้าวหน้าทางด้านนวัตกรรมอย่างมากๆเลย
ได้ครับก็บริษัทแรกก็คงต้องกล่าวถึง
ค่ะ
Apple นะฮะก็ในฐานะที่เรา ได้ไปเป็น ผู้นำทีมของ Apple ด้วยแล้วก็ในฐานะคนนอกด้วยที่มองการเติบโตขององค์กรของ
ค่ะ
Apple เนี่ยก็คิดว่า Apple เนี่ยสาเหตุที่ผมมองว่าโดดเด่นเนี่ยก็คือ มันมี synergy ของหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้นำองค์กร
ค่ะ
โครงสร้างองค์กรแล้วก็วัฒนธรรมนะครับรวมถึงโฟกัสด้วยก็คือว่าโฟกัสขององค์กรเนี่ยมันอยู่ที่ตัว customer ไม่ได้อยู่ตรงตัวเทคโนโลยี
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาการออกแบบอะไรเนี่ยเราจะออกแบบเพื่อ customer experience customer centric เป็น
เรียกว่า
หลัก
เข้าใจในมุมมองของลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็องค์กรต่อมาเนี่ยที่จะผมมองว่าค่อนข้างโดดเด่นในลักษณะคล้ายๆกับ Apple เนี่ยก็คือ
ค่ะ
Amazon นะครับ
อืม
อืม
บริษัท Amazon เนี่ยโดยเฉพาะยุคที่ Steve Jobs จากไปแล้วเนี่ยผู้นำของ Amazon เนี่ยมีความโดดเด่นมากในเชิงที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็กล้าคิดต่างกล้าแหวกแนวนะครับแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
จุดโฟกัสขององค์กรเนี่ยที่เป็นองค์กรที่ค่อนข้างมีโฟกัสเหมือนกับ Apple ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยจะโคจรรอบ สิ่งที่เป็นธุรกิจหนังสือแล้วก็สิ่งที่เป็นธุรกิจคอนเทนต์
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
cloud หรือเรื่อง Kindle นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องตัวเว็บเองเรื่อง service ต่างๆเนี่ย จะเห็นว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันจะโคจรรอบไอ้ตัว แกนกลางอันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นบริษัทที่น่าติดตามมากๆเลยอีกบริษัทหนึ่งอเมซอน
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็สงสัยนะว่าจากเดิมคนที่ขายหนังสือเนี่ยมาทำทำไมบริการคลาวด์หรือเรื่องของตัวแม้แต่แท็บเล็ตเองนะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็มีเรื่องของการสร้างสิ่งที่อยู่รอบๆตัว
ใช่ครับ
Product หลักของเขาอยู่
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าผมถามคุณรัฐภูมิว่าจริงๆแล้วคนไทยเองเนี่ยผมว่าก็มีไอเดียดีๆเยอะนะครับแต่ว่าอะไรที่ทำให้คนไทยเหมือนยังขาดในแง่แนวคิดเชิงนวัตกรรมอยู่ครับ
เท่าที่ผมไปสัมผัสมานะฮะจากการที่ผมมีลูกค้ามาปรึกษาด้วยเนี่ยแล้วก็จากการที่เรามองในสายตา แบบของบุคคลที่3เนี่ย
ครับ
จะเห็นได้เลยว่า องค์กรของไทยเนี่ย สิ่งที่ยังขาดไปก็คือว่าเราไม่มีประสบการณ์
อืม
ในการที่มีส่วนร่วมกับการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นระดับสากล
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่ เรามีบรรยากาศแล้วก็มีประสบการณ์กับการที่ได้ร่วมพัฒนานวัตกรรมระดับสากลเนี่ย รวมถึงการที่เรา ได้ มีส่วนร่วมกับองค์กรที่เป็นระดับสากล
ครับ
ในเชิงนวัตกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามของ
อืม
value chain เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถ เข้าใจภาพรวมแล้วก็สามารถสร้างองค์กรสร้างผลิตภัณฑ์ให้มีความเป็นสากลได้แต่ว่าถ้าเราขาดอยู่ในจุดนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการยากนิดนึงที่เราจะเข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงหรือว่า
ครับ
เบื้องหลัง นวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย มันมีโครงสร้างหรือมันมีการบริหารกระบวนการอะไรให้มันเกิดเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาได้ครับ
ครับทีนี้เกิดพูดถึงบริษัททั่วไปสมมุติว่าที่ให้บริการหรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าอยากจะเน้นเรื่องของนวัตกรรมมากขึ้นเนี่ยมันควรจะเริ่มจากอะไรดีครับว่าโอเคอาจจะต้องส่งคนไปดูงานไหมหรือว่าต้องไปส่งคนไปอยู่ในองค์กรที่เน้นนวัตกรรมอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วเอากลับมาพัฒนาหรือยังไงดีฮะที่จะทำให้องค์กรมีความเรียกว่าแนวคิดเชิงนวัตกรรมมากขึ้นนะครับ
ครับก็จุดแรกเลยผมคิดว่าองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีโฟกัสของตัวเองก่อนว่า เราจะเป็นเลิศในด้านไหนใช่ไหมครับพอโฟกัสในจุดนั้นแล้วเนี่ยก็พยายามเปิดตัวเปิดใจให้กว้างไม่ถูกจำกัดด้วยขอบเขตของแค่ระดับประเทศหรือระดับภูมิภาคเราต้องมองไกลไปถึงระดับโลก
อืมครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ ประสบการณ์ที่ค่อยๆขยับขยายทำงานกับคู่ค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเริ่มสะสมนะครับประสบการณ์แล้วก็ความสามารถที่จะดีลกับองค์กรใหญ่ๆได้
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย shortcut หนึ่งที่จะสามารถช่วยได้ก็คือว่าเป็นบริการของบริษัท Gravity ซึ่งจะสามารถไปช่วยในเรื่องของการวางระบบการวางองค์กรให้มีความเป็นนวัตกรรมเพื่อที่จะพร้อมที่จะก้าวไปสู่เวทีโลกได้ครับ
อืม อืม ครับทีนี้ผมแอบถามสั้นๆนิดหนึ่งว่าถ้าผมเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยผมสามารถก้าวไปเป็นองค์กรนวัตกรรมได้ไหมหรือต้องเป็นบริษัทใหญ่เท่านั้นนะครับ
จริงๆบริษัทหรือองค์กรที่มีขนาดเล็กเนี่ยมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับที่ว่ามีความเป็นนวัตกรรมระดับโลกคือเราสามารถก้าวไปถึงระดับโลกได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่
อืม ครับผม
จะว่าไปแล้วเนี่ยตัว Apple เองเนี่ยก็เป็นองค์กรที่มีขนาดค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับ Impact ต่อวงการหรือเทียบกับ
อืม
ทั้งโลก
Product ที่ออกมาใช่ครับ
เรียกว่า สร้างความเปลี่ยนแปลงระดับขนาดนี้เนี่ยถือว่าจริงๆเป็นองค์กรที่ไม่ได้ใหญ่มาก
ไม่ได้ใหญ่เลยครับ
ครับ
คือหลักการของการสร้างองค์กรนวัตกรรมจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ที่คำว่า work smart ไม่ใช่
อืม
ค่ะ
work hard นะครับคือ
ครับผม
work hard นะเรา work hard กันอยู่แล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะ work hard เนี่ยเราจะต้อง work smart ก่อน
อืม
คือหยุดคิดแล้วก็วางกลยุทธ์ให้ดีไม่ใช่กลยุทธ์เพียงแต่ระดับผลิตภัณฑ์หรือเป็นกลยุทธ์ที่เกี่ยวกับ
ครับ
การ interaction กับสิ่งที่อยู่นอกองค์กรแต่เป็นกลยุทธ์ภายในองค์กรเองด้วย
อืม
กลยุทธ์ในการสร้างจุดแข็งนะครับ
ครับผม
กลยุทธ์ในการที่จะ present สิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยที่เป็นสิ่งที่โดดเด่นในองค์กรเนี่ยออกไปยังไงให้ไปสู่ เป็นภาพลักษณ์ของบริษัทที่ว่า
ครับ
เรามีจุดเด่นในด้านนี้คือต้องพร้อมทั้งภายนอกและภายในด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าเรามีจุดแข็งในด้านนี้แต่จริงๆภายในบริษัทเนี่ยกลับอ่อนยวบยาบในจุดนั้นใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืมครับผม
ทีนี้เราพูดในแง่ขององค์กรบ้างแหละถ้าเกิดสมมติในแง่ของเยาวชนไทยอะค่ะทางคุณรัฐภูมิมีคำแนะนำยังไงที่อยากจะให้มอบให้กับผู้ปกครองหรือว่าคุณครูสถานศึกษาต่างๆที่จะพัฒนาให้เด็กเนี่ยที่เป็นอนาคตของชาติเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วก็สามารถคิดต่างแล้วคิดอย่างสร้างสรรค์ได้
อืม
ครับก็หลักๆแล้วผมมองว่ามันอยู่ที่กลไกการจูงใจนะฮะ ในองค์กรหรือว่าในระบบการศึกษาเองเนี่ยมันก็จะต้องจูงใจให้ เรากล้าที่จะคิดต่างถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเรามีระบบการให้รางวัลผู้ที่คิดเหมือนนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่อ่านหนังสือท่องจำมาแล้วก็คนที่จะได้คะแนนเต็มก็คือคนที่สามารถตอบได้เหมือนกับที่ตำราเขียนหรือตอบได้เหมือนกับที่คุณครูคิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็น แนวทางที่เราส่งเสริมการคิดเหมือนไม่ได้การคิดต่าง
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการอภิปรายโต้เถียง ออกความเห็นกันในชั้นเรียนใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งระหว่างตัวเด็กเองกับตัวผู้ปกครองเนี่ยถ้ามีความเห็นต่างแล้วมาอธิบายกันด้วยเหตุผลแล้วเราเปิดบรรยากาศเราเปิดโอกาสให้บรรยากาศลักษณะนี้มีลักษณะเป็นบวกคือไม่ใช่ว่าเป็นการเรื่องการเถียงผู้ใหญ่แต่ว่ามองที่ว่าเป็นการที่ระดมความคิด
ค่ะ ค่ะ ให้เด็กกล้าที่จะแสดงออกเหมือนกับวัฒนธรรมที่ต่างประเทศเขาบางทีก็ให้เด็กสามารถที่จะเขาเรียกว่าแสดงความคิดเห็นต่อคุณครูอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณครูเองก็ต้องเปิดใจให้กว้างในจุดนี้แล้วก็ ตัวเด็กเองก็คือต้องอาจจะยังต้องแสดงออกอย่างนุ่มนวลคือไม่ใช่ใน
อืม
ค่ะ
ลักษณะเถียงผู้ใหญ่แต่ว่า
ครับ
ก็เป็นในลักษณะที่ถ้าเราคิดต่างเราเห็นมุมมองอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็กล้าพูดกล้าทำ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่เก็บเงียบเอาไว้ตรงนั้น
ครับผม
ค่ะ
มันก็จะช่วยทำให้เกิดบรรยากาศสร้างสรรค์และก็นวัตกรรมขึ้นได้ครับ
เรียกว่าต้องกระตุ้นกันนะคะ
ครับผม ครับโอ้โหเสียดายเหลือเกินเวลาน้อยมากเรื่องของนวัตกรรมยังมีให้จริงๆให้ติดตามอีกเยอะมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสคงได้เชิญคุณรัฐภูมิมาร่วมรายการเราอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยินดีครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณเชียวขอบคุณครับคุณมิมี
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของนวัตกรรมและธุรกิจดีๆที่คนไทยก็ทำได้ยังมีให้ดูอีกเยอะแยะมากเลยนะครับกลับมาพบกับ Thailand Can Do ได้ใหม่ในเทปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ครบนะครับ ทั้งรอยยิ้มทั้งความสนุกแล้วก็ความรู้จากทางด้านของ Thailand Can Do นะครับมาให้ติดตามกันเช่นเคยแบบนี้ทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ วันนี้หมดเวลาของ iSpring แล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ